โอเคไหมน้องโอเคไหมครับ
แม่วันนี้เสียอย่างเดียวเลยผมบอกเลยเต้นดีหน้าตาดีหมดเสียผมไม่สีไม่เหมือนกันลูกนะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห
เสียตรงผมอย่างเดียวทุกอย่างไม่เต็มร้อยหมดเลยลูกเลย
อ้าวแข่งกันดีกว่า
เกมการแข่งขันของเราครับ
สนับสนุนโดยโซดาสิงค่ะ วันนี้เราแข่งอะไรเพราะรู้สึกจะไม่มีอะไรเยอะ
จำได้ไหมครั้งหนึ่งเราก็มีการแข่งขันฝึกการคิดของสมองเรา
นะ
นับเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เป็นเลขอันตรายไหม
เอ๊ะรู้สึ กจะเคยนับมาทีแล้วนะ อ๋อ
ครั้งนั้นเรามีเลขตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่ครั้งนี้
แต่คราวนี้นับอีกทำไมล่ะ
มันจะกระจายไปทุกครั้งเลย นับเลขเรียงนะฮะหนึ่งท่านสามารถที่จะนับได้ไม่เกิน3ตัว
ยังไงเนี่ยอธิบายอ่ะ 1 2 3เนี่ยเหรอ
3 หลัก 1 2 3หรือ1 ก็ได้หรือ
หรือ 1 หรือ
1 2 1 2 3ไม่เกิน
1 2 หรือ 4 5 6
1 2 4 ไม่ได้ได้แล้วก็เรียงมาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็ดูง่ายดี
แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่ามันจะมีโจทย์อยู่2ประเภท
เช่น
หาร2กับหาร3พอบอกว่ามีโจทย์หาร2นับไปแล้วถ้าเลขตัวใดถูกหารด้วย2ห้ามออกเสียงเลขตัวนั้น
ต้องข้ามไปเลย
ไม่ข้ามต้องให้พูด ออกเสียงเป็นเสียงใดๆแทนเช่น1หาร2
เช่น
1 2ต้องห้ามแล้ว
2ไม่ได้ละ
ก็จะเป็น1ได้ ใครพูด
ถ้าผิดล่ะ
ตัวเลขที่หารด้วยโจทย์ใช่ไหมโจทย์บอกหาร2พูด4ออกมาปุ๊บโดนทำโทษทันที
จบเลย ค่ะ 4
อ่ะแล้ว
เห็นไหม
6 8 ไม่ได้
ใครเป็นคนตั้งขึ้นมาล่ะ
ก็นี่พิธีกรตั้งขึ้นมา
อ๋อไม่ใช่พวกผมตั้งกันเองใช่ไหม
ไม่ใช่
เออเขาจะช่วยหน่อยปฏิแก๊ส
เดี๋ยวเราเล่นเรียงกันเลย7ท่านใครแพ้ออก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 เหลือคนใดที่เป็นทีมของดาราคนนั้นก็ได้คะแนนไป
ค่ะ
ถ้าเป็นเหลือและเป็นตัวแถมถือว่าคะแนนเท่ากันใครที่ออกเนี่ยไม่ได้ออกธรรมดา
คราวนี้ ออกไปยังไง
ออกมาเนี่ยเข้าเส้นสตาร์ทมาสู่เส้น finish
ให้ทำอะไรคะให้โบกมือ
เห็นลูกบอลข้างหลังไหมหลากสีมากเลย
ค่ะทำไมอ่ะ
ผู้ที่แพ้มาแต่ละครั้งไปนอนอยู่ที่เส้นสตาร์ท
จะต้อง ก็ดูสบายดีนอนเฉยๆเหรอ
คว่ำตัวไว้
นอนคว่ำแล้วทำไง
แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยกระหน่ำลูกบอลลงไปโอ้โห
อ๋อช่วยกันทุบที
คุณมีหน้าที่เริ่มจากไหนนะคุณมีหน้าที่คว่ำตัวแล้วคลานหนีให้ทันมาตามเส้น finish เมื่อไหร่แปลว่าหลุดรอดนะประมาณนี้แหละ
โอ้สี่ขาเขาเรียกคลานว่างั้นเถอะ
การเลือกคู่ดีจะเป็นโชคดีของท่านนะฮะเลือกเลยนะ1
จะช่วยได้
2 3ลุยเลยครับไปเลยอ้าว
ไปแล้วค่ะไป
ไปใครครับใครครับโอ้ใครดีอ้าว
อ้าว
เต้น2นำ 1เหลือตุ๊กกี้กับโหนง
วันนี้ขายไม่ออกวันนี้ขายไม่ออกเลยค่ะตุ๊กกี้ขายไม่ออก
โอ้เดี๋ยวต้องอย่าลืมว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันมีเหตุอะไรจะต้องเนี่ยพ่อหนวดเขา
เก่งเลขผมเก่งเลข
เลขอะไร
เนี่ยดัมมี่เนี่ยจดเป๊ะ ตอนนั้น
ดัมมี่เนี่ยมันเป็นวิชาอะไรฮะ
คิดไงพี่
อ๋อฝึกฝนการคิดเลือกได้คนเดียว
ใช่ค่ะ
เลือกได้คนเดียวคนเดียวคนเดียวเท่านั้นเอง
สละคน
เอากติกาว่าใครแตะก่อนได้ก่อน
ก็ไม่เห็นว่าใครแตะก่อนทางนี้ก็ยืน
ไปสิ
นี่ แท่งอยากอยู่กับใคร
ยังถามอีกเหรอ
ไป สะบัดอย่างเดียวบอกให้ไป เขาเป็นคนมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่คุณไปเลือกเขา
เมื่อกี้ยังกินผัดไทยด้วยกันอยู่เลย
ก็เจียก็เหลืออีกคนหนึ่งไม่เรียกอีกคนหนึ่ง
เลือกได้คนเดียวคนหนึ่ง
ระหว่างผม
คนแล้วใครจะเป็นคนเหลือ
เหมือนไม่เหลือใครแล้ว
ไม่อยากได้
อย่างคนเหลือนี่ทำไง
ถ้าเขาสุดท้ายเขายังได้อยู่แปลว่าทุกคนไม่ได้คะแนน
ที่เรื่องนี้เพราะใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
อ๋อใกล้บ้าน
ใกล้บ้านกลาง
เหลือใครทีมใครทีมนั้นก็ได้คะแนนไป
ค่ะ
ครับ
ชอบเขาตั้งแต่ละครไอ้เกียวแล้ว
ตอนนี้มันมีผ้า
ผูกผ้าหน่อยดีไหมใครทีมใครจะได้รู้
สีนั้นไปเลย
เลือกคู่ไปไหน
เลือกสีมาพี่แอนนาเลือกสีมา
ไว้ตรงไหนก็ได้คล้องคอได้เลย
เนี่ยเราสีส้ม
ไม่
แล้วแต่เลยจะอยู่ติดกันห่างกันแล้วแต่เลยแต่ละครั้งไม่เหมือนกันไม่เป็นไร
อย่าอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
แล้วแต่เลย
อยู่ใกล้กันไม่ได้
เฮ้ย
อยู่ใกล้กัน
อย่าลืม
อยู่ใกล้กัน
ยังใครผ่ามะพร้าวตรงหัว
ไม่ใช่หัวพี่แอนนาอยู่นี่ขั้นกลางไว้
การนับจะต้องนับทวนมาทางนี้นะฮะตามเข็มนาฬิกาและจะต้องเริ่มจาก1เสมอ1 2 3 4 5 6 7 8คนหนึ่งไม่เกิน3ตัวเลขนะ1ตัวเลขได้2ตัวเลขได้ไม่เกิน3แล้วมาเรื่อยๆ
สงสัยจะม้วนเดียว
มันมีหารอยู่2ตัวเลขเท่านั้นคือหาร2กับหาร3นะฮะ
ฟังให้ดี
หาร2ก็คือ2 4 6 8ห้ามออกเสียงเลยหาร3คือ3 6 9 12นี่อย่า
คือว่าถ้าเกิดไปถึงพี่ตุ๊กกี้เสร็จปุ๊บต้องมาตรงอา
วนกลับไปถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วจะเริ่มจาก
ตรงไหน
แล้วแต่อยู่คำสั่งอยู่ที่คำสั่งพี่ตั๊กบอกเลยนะหารด้วยตัวเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าคนเริ่มที่คนใครสมมติว่าเริ่มที่คุณแอนนาคุณแอนนาจะเริ่ม1แล้วมา2แต่คุณจะ1 2 3แล้วคุณจะ4 5 6เนี่ยนะก็วนไปที่อาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะาวมาพร้อมหารด้วย3มัมครับ
อ้
1
คุณตาคุณ
2 4
5 7แล้ว
เดี๋ยวคุณแหวกทำไมคุณแหวกทำไมเขาเจ็ด
อะไร
เมื่อกี้นี่3หรือ2
เขา3
โอ้โหเป็นแท้
คนแรกโดนออกไปแล้วนะมัม
แหมมาดีๆอยู่แล้วมันตายตอนจบ
เริ่มจากนอนหงายนะครับ
ให้พี่หันตัวก่อน
เริ่มจากนอนหงายนะครับ
ไม่เคยเจอมันจุกจริง
ดิ
ให้พี่ฟั่มก่อน
ไปให้สุดชีวิต
สุดชีวิตตั้งใจมากไปเปล่าเนี่ยตั้งใจมากไปเปล่าหงายก่อนครับหงายครับพร้อมเดี๋ยว พร้อมอัพดอนไป เร็ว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  โอ้โห ลด เอาละมาเข้าแถวใหม่นะสลับได้หมดนะครับแต่ผู้ที่ถูกทำโทษร่วมทำโทษได้นะในครั้งต่อไปคุณไม่เกี่ยวแล้วออกไปเลยครับ รอทำโทษรอทำโทษ
อาลำบากกันนะคู่ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับ
รอทำโทษรอทำโทษ
อ้าวเริ่มนะ
หารด้วย
3
1
2 กระตุ้ง
4
5
ตั้ง7
กระตั้ง8เดี๋ยวก่อนเพราะกระตึ้ง7และคุณจะแปลกก็ไม่แปลกคุณบอกกระตึ้งก่อนทำไม
จะไปกระตึ้ง
กระตึ้งก่อนทำไมกระตึ้งก่อนเป็น7ก็ไม่ได้กระตึ้งเป็น8ก็ไม่ได้
มากระตึ้งข้างหูอ่ะ
ประจำที่
เชิญไปนอนหงายนะครับ
เอ้ย
เชิญไปนอนหงายออกไปอีกหนึ่งนะสีชมพู
มาเลยครับประจำเที่ย
ประจำเที่ยเลยนะ
เดี๋ยวนี้ทำเขาไว้เยอะไง
ประจำเที่ย
นี่มันออนไลน์ถึงกันไวมาก
นอนหงายนอนหงาย
เดี๋ยวจะเอาให้ผมลงเลยเขาดู
4 ชั่วโมงนะ
นอนหงายนอนหงายนอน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 ลาบนอนลาบเอาละพร้อมทำโทษไปเร็ว
สิบคนลูกแรกไม่เท่าไหร่ ลูกสุดท้ายเนี่ยแทบจะกระเด้งกลับไปที่เก่าเลย
อ้าวเหลือ5ชีวิต
5 ชีวิต
5 ชีวิต
เหลือ5ชีวิต
ชีวิต
พร้อม
หารด้วย
หารด้วย
2
อ่ะ
1 2
ถามเขาก่อนถามหน่อยว่าคุณจะพูดสองทำไม
เดี๋ยว
ถามสองทำไม
ถามคำเดียวอันนี้สองออกมาเนี่ยตื่นเต้นหรือตกใจ
อันนี้นึกว่าหายใจอะไร
จับนะมากน้อยแล้วแต่นะครับพร้อม
โอ้โหนี่เอาสองลูกเลยคนเดียวแบ่งเขาไม่ได้แบ่งเขา
เพิ่มได้เยอะแยะมากมายพร้อมทำเถอะไปแล้วครับเหลือ4 คน
รอคุณเท่งรอคุณเท่ง
เหลือ4 คน
เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยแล้ว4ชีวิตสลับยังไงไหมเอาละเรียบร้อย
ตอนนี้ผมต้องยืนตรงไหนเนี่ย
คุณรอทำโทษอย่างเดียว พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
หานะครับครั้งต่อไปหารด้วย
2
เรียบครับ
1 2
นี่อะไรอ่ะ
นึกไม่ออกนะ
หนูนึกไม่ออกหนึ่งหนูนึกไม่ออกสองหนูเขาจะพูดให้ต่อไหมไอ้จะสองสองโอ้ยอุตส่าห์จะโหอุตส่าห์จะฆ่าทุกคน
สอง
โอ้โหอ้าวพร้อมนอนหงายแล้วนะครับทุกคนอาวุธพร้อมทำโทษไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้โห
เหลือ3คนแล้วค่ะ
3ชีวิตสุดท้าย
ไอ้เหยินนี่ไอ้เหยินนี่หนัก
พร้อม
ใหญ่เกรงกันหาร
เหลือ3ท่านหารด้วย
3
1 2 4
5
7 8ไอ้จ้า
7
10 3 14
15 3 5 15
โอ้มันไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายเลย15หาร3ได้
ผมไม่ละเว้นใคร เล่นคือเล่นเกมคือเกม
ไม่ที่ อะไรเนี่ยมุ่งมั่นมากไปป่ะเนี่ยมันเก่งนะมันเก่ง
เกมเป็นเกมเลย
พร้อม พร้อมทำได้ โอ้ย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  โอ้โห
แบบปราณี
แหม
จริง
เอาเข้าจริงปราณีแบบนุ่มนวลมากันใหญ่
ไม่กล้าทำหรอกผู้หญิงเนี่ย
เหลือ2คน
คนละสีด้วยค่ะ
คนละสีด้วย พร้อม หารด้วย2อ่ะ
1 จุ๊ก
3ติ๊กกี้
5
จุ๊ก ติ๊กกี้7
เอ้ยเดี๋ยว เพราะอะไรติ๊กกี้มาแล้วอ่ะ
5จุ๊ก
แล้วก็มาติ๊กกี้ทำไมอ่ะ
มา
โอ้ยเรียบร้อยเลย นี่เป็นการทำโทษคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
แปลว่าหมดละหลังจากนี้ก็จะได้เข้าสู่เกมต่อไปนะฮะ
ครับผม
ใครจะทำอะไรก็
ทำซะ
ผมไม่ได้พูดนะ ไปไหนไปไหน ช้อนไง อาวุธพร้อม หยอกหยอกพร้อมทุกอย่างพร้อมพร้อมทำโทษไป ไป เร็วเอาเร็วเร็วทำโทษทำโทษทำโทษ ทำโทษ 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 ทำโทษ
เขาเรียกว่า
ช็อตสุดท้าย
เขาเรียกว่า
ช็อตสุดท้าย
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวค่ะ
คลานเร็วๆโอ้
ภารกิจเรียบร้อย ก็เหลือสุดท้าย
อ่ะรอบนี้คุณอาได้ไป1คะแนน
1คะแนน
ไปต่อกันที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ
เชิญครับ